สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมา สอนพับเหรียญโปรยทานดอกไม้สี่กลีบนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เตรียมริบบิ้น ขนาดความยาวริบบิ้น สามสิบเซนติเมตรนะคะ จำนวนสี่เส้น แล้วก็พับครึ่งเหมือนเดิมนะคะ เราก็มาเริ่มทำฐาน กันเลยนะคะ เริ่มด้วยการคล้องริบบิ้น เหมือนเดิมนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็เส้นสุดท้ายนะคะ สอด ให้เข้ามุมตรงนี้พอดีนะคะ แล้วก็สอดด้านล่างนะคะ แล้วก็ดึง ก็จะได้ฐานแบบนี้นะคะ แล้วเราก็เริ่มห่อเหรียญค่ะ เหมือนเดิมก็คือ จากซ้ายไปขวา พับจากบนลงล่าง แล้วก็จากขวาไปซ้าย แล้วก็สอดเก็บล่างขึ้นบนนะคะ แบบนี้นะคะ เราก็จะได้ด้านที่หนึ่งแล้วนะคะ เราก็พลิกกลับด้านนะคะ แล้วก็ทำเหมือนเดิมนะคะ เพื่อที่จะห่อเหรียญอีกชั้นหนึ่งนะคะ สอดเก็บ ตอนนี้จะเห็นว่าด้านสั้นมาอยู่ที่เรานะคะ แล้วก็พลิกกลับด้านเพื่อจะเอาด้านยาวขึ้นมานะคะ แล้วเราก็ หยิบริบบิ้น ด้านยาวด้านใดด้านหนึ่งก่อนก็ได้นะคะ บิดไปด้านหลังแบบนี้นะคะ ให้เกิดมุมสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ แล้วก็บิดแบบนี้นะคะ บิดบิดไปด้านหลังพอได้อย่างนี้แล้วก็บิดอีกรอบหนึ่งนะคะบิด บิดเข้ามาหาตัวเรานะคะ แล้วก็สอด สอดตรงนี้นะคะ แล้วเราก็ดึงนะคะ ดึงพอเราพอ พอพอเราเริ่มดึงพอมันจะดึงเข้ามาแล้วก็ ดันตัวนี้ออกไปนะคะ ดันริบบิ้นตัวนี้ออกไป แล้วก็ดึงเข้ามาแบบนี้นะคะ ก็จะได้เป็นมุม สามเหลี่ยมเล็กๆแบบนี้นะคะ ด้านต่อไปนะคะทำเหมือนเดิมนะคะบิดไปด้านหลัง แล้วก็ บิดอีกรอบหนึ่งนะคะ บิดไปด้านหลังให้ได้แนวประมาณนี้นะคะ แล้วก็วกกลับมาสอดตรงนี้นะคะ พอได้แบบนี้ใช่ไหมคะ เราก็ดันตรงนี้นะคะ มันได้ขึ้นมาแบบนี้เราก็ดันตรงนี้ ดันให้ม้วนกลับไปนะคะ แล้วก็ดึงก็จะได้มุมแบบนี้นะคะ เอ่อ ท่านอื่นอาจจะมี วิธีการพับที่ไม่เหมือนกันนะคะ ที่จะให้ได้มุมแบบนี้นะคะ ก็คือแล้วแต่ความถนัดแต่เราถนัดที่จะทำแบบนี้มากกว่านะคะ ก็ทำให้ครบทั้งสี่ด้านค่ะ อ่ะพอเราได้มุมสามเหลี่ยมครบทั้งสี่ด้านแล้วนะคะ เราก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ก็จะมีริบบิ้นที่อยู่ตรงกลางเข้ามาอยู่สี่เส้นนะคะ แล้วเราก็มาเริ่มทำให้มันเป็นมุมสามเหลี่ยมเป็นจั่วขึ้นมานะคะ ก็ พับริบบิ้นเส้นใดเส้นหนึ่งนะคะ ลงแบบนี้นะคะ แล้วก็จับริบบิ้นเส้นที่อยู่ก่อนหน้านะคะ สอดตรงตามตูดตรงนี้ค่ะ สอดสอดตรงนี้นะคะ สอดเข้าไปเลยนะคะพับลงแล้วก็เอาตัวนี้สอดเข้าไป แล้วก็ดึงค่ะ ดึงแล้วก็จะได้เป็นสามเหลี่ยม ขึ้นมาแบบนี้นะคะ แล้วก็ทำเส้นถัดไปค่ะ พับลงแล้วก็ เอาอีกหนึ่งเส้นเสียบตามตูดเข้าไปนะคะ ทำไปเรื่อยๆจนครบ ทั้งสี่มุมนะคะ พอเส้นสุดท้ายเราก็สอดเลยค่ะ อ่ะ จะเห็นว่าเราจะได้ เป็นสามเหลี่ยมฐานด้านล่าง แล้วก็สามเหลี่ยมเป็นเกสรดอกข้างในนะคะ จากนั้นนะคะเราจะมาเริ่มทำ กลีบแบบแรกนะคะ ให้เราสังเกตนะคะ ตรงนี้นะคะคือมันจะไม่เหมือนกันนะคะ เส้นริบบิ้น ถ้าเป็นแต่ละมุมมันจะไม่เหมือนกัน อ่า เห็นไหมคะ ให้เรา ใช้มุมนี้นะคะ เส้นนี้นะคะ วกกลับเข้ามานะคะ แล้วก็สอด ตรงรูเดิมของมันนะคะ แล้วมันจะมาโผล่ตรงนี้นะคะ ตรงจั่วสามเหลี่ยมตรงนี้แล้วก็ดึงนะคะ ดึงให้ได้กลีบประมาณนี้นะคะ แล้วก็เว้นไว้นะคะ เว้นไว้แล้วก็มาทำเส้นนี้เส้นถัดไป วนวงวนกลับเข้ามานะคะ แล้วก็ดึงค่ะ ก็จะได้เป็นแบบนี้ เว้นไว้เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็มาทำเส้นนี้ วนกลับเข้ามาหาตัวเรานะคะ แล้วก็สอด แล้วก็ดึงค่ะ ทำเหมือนเดิมจนครบทั้งสี่ด้านนะคะ อ่า จะเห็นว่าเมื่อเราทำครบแล้วเราก็จะได้ดอกไม้สี่ด้าน ทั้งสี่มุมแบบนี้นะคะ อ่า แล้วเราก็จะเริ่มมาทำกลีบใหญ่นะคะ ก็คือทำในส่วนของริบบิ้นส่วนที่เหลือนะคะ ให้เราบิด บิดมาด้านหน้าแบบนี้นะคะ แล้วก็ดันอย่างนี้นะคะ ดันริบบิ้นลงนะคะ ดูนะคะ อันนี้เก็บก่อนก็ได้นะคะ บิดมาด้านหน้าแบบนี้นะคะ แล้วก็ดันริบบิ้นให้มันงอแบบนี้ เราก็จะได้อยู่ในลักษณะนี้นะคะ ริบบิ้นจะอยู่ในลักษณะนี้ที่เราจะสอดนะคะ พอเราบิดได้แบบนี้ใช่ไหมคะ เราก็สอดตรงนี้ค่ะ สอดแล้วมันก็จะดันขึ้นมา ตรงนี้ ตรงรูเดิมที่เราสอดอย่างนี้นะคะ เราก็ดึงนะคะ จัดกลีบไปด้วยนะคะ จัดกลีบ ระวังกลีบแรกที่เราทำตรงนี้นะคะ มัน มัน มันจะหลุด เราก็คอยจัดกลีบไปด้วย ค่ะ ก็จะได้กลีบประมาณนี้นะคะ ทำคล้ายๆกันกับกลีบกุหลาบเลยนะคะ แล้วเราก็มาทำเส้นถัดไปนะคะ เข้ามาหาตัวเราแบบนี้ แล้วก็ดันลงแล้วก็บิดมาฝั่งนี้นะคะ ก็จะได้มุมสอดแบบนี้นะคะ ก็สอดแล้วก็จะออกมาตรงนี้ ก็ดึงจัดกลีบนะคะ เราอยากได้กลีบให้เล็กใหญ่ ก็แล้วแต่ความชอบนะคะ ก็ทำให้ครบทั้งสี่ด้านค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เมื่อเราทำครบทั้งสี่ด้านนะคะ เราก็ จะเห็นว่ามันเหลืออยู่ตรงนี้นะคะ เป็นริบบิ้นส่วนเกิน เราก็จะทำการตัดแต่ง เพื่อเอาริบบิ้นส่วนเกินนี้ออกนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้ดอกไม้สี่กลีบ คล้ายๆกับ เอ่อ กังหันหรือ ไม่รู้เขาเรียกอะไรนะคะ แต่ว่าคือลองทำแล้วก็จะได้เป็นดอกประมาณนี้นะ สำหรับใครที่ชอบวิดีโอนี้นะคะ ก็ขอฝากกดไลค์และกดติดตาม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าขอบคุณค่ะ